ไทยก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะนี่อยู่กับคุณยายนะคะ ขอขอบคุณคุณยายที่มาต้อนรับอย่างดี
ฮัลโหล
<laughs> ซึ่งที่ถ่ายไปเนี้ยไม่รู้จะไปตัดตอนไหนเหมือนกันนะ ตอนนี้กำลังตัดคลิปของเมื่อตุลาปีที่แล้วอยู่ <laughs> เฮ้ยซิดนีย์ดูอยู่เมืองนอกมาก
เดี๋ยวนะคะ ต้องจอดรถก่อนนะคะ อ่ะเราข้ามก่อน แล้วเจริญชัยอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเติมพลังก่อน
หรอ เฮ้ยแต่จริงอ่ะ มันดูเมืองนอกมากเลยอ่ะประทับใจอ่ะ
เราว่ามันเป็นด้วยตึกของเขา
ใช่ลักษณะตึกมันดูแบบเมืองนอกมากอ่ะมันไม่เหมือนเมลเบิร์นเลยอ่ะ
เออ มันยังไม่
เมลเบิร์นมันแบบ
ใช่
เมลเบิร์นมีความแบบ ไม่เมืองนอกอ่ะดูดิ อันเนี้ยคนบ้านนอก อันนี้คือบ้านนอกจริง
มีโต๊ะปะวะ วันอาทิตย์
เฮ้ยแต่คนเยอะอ่ะ
เขาเปิดเช้าอะนะเขาเปิด
จริงเฮ้ยมีไข่เยี่ยวม้าเหรอหรืออะไรอ่ะเห็ด
เห็ด
เห็ดหอมไปหอม
หอม
แต่มันเพิ่มได้นะ ถ้ามึงจะเอาไข่เยี่ยวมาเขาก็ใส่มาให้เขาบอกสั่ง
โอ้ยเป็นแบบ
อร่อยนะ
เออ ว่าไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่และร้านแต่งแบบน่ารักเลยอ่ะ ร้านแบบ
การเริ่มต้นวันที่ดี
ก็ควรมาเยี่ยมดูบ่อยๆ
เฮ้ย มันแบบ
ต้องถ่ายรูปถ้าจะถ่ายได้ทั้งอันนะมันต้องถ่ายไกลๆหน่อยนะ
เพื่อจะถ่ายให้ได้ทุกอย่างอะเหรอ
ใช่ มันจะอยู่แถวๆประมาณอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าถ่ายเนี้ยมันก็ต้องอยู่ใกล้หน่อยแหละถ้าอยู่ใกล้ๆมันก็ไม่เห็นเป็นโอเปร่าเฮาส์ป่ะ
มองจะไม่เห็น จริง ๆแล้ว Opera House อันนี้คือการดีไซน์นี้มี inspiration จากอะไรคะ
กาบหอยหอยนางรม
นี่คือมึงพูดจริงหรือพูด
ที่เซาะอยู่ตามแบบโขดหินพูดเล่นก็พูดไปเรื่อย
นี่เชื่อนะ
เออก็เชื่อแล้วนะก็ฟังตั้งใจฟังเลยเนี่ย
ก็มันเหมือนนะ
นี่ตั้งใจฟังเลยเนี่ยแบบเฮ้ยตัดอีกกู
พูดไปเรื่อย
สรุปแล้วมันคือ เดี๋ยวกันนะ
อาติโชก
อาร์ติโชอาร์ติโชเฮ้ย
เฮ้ยเข้าข่ายเฮ้ยได้
เหรอ
dragon fruit เหรอ
เข้าข่ายอ้าวนี่ก็ได้อยู่
dragon fruit มันไม่มี มันไม่เหมือนไหม dragon fruit ไม่มีในออสเตรเลีย
มีมึงกูเห็นขายใน Woolworths
มี
fennel มันหน้าตายังไงวะ ไม่ใช
ไม่ใช่ไม่ใช่
่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรคำตอบคืออะไร
ไม่รู้จักแล้วอะ
คำตอบคือเปลือกส้ม
ฮะ
ไม่ใช่แล้วไหม
นี่นี่นี่มาเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม
เนี่ยนะ เออ
นี่มาอย่างนี้เออ
อ๋อมองไม่เห็นส้มเดี๋ยว
มองไม่เห็นสมมติว่าแบบปอกเปลือกออกมาแล้วมันจะเป็นแบบเหมือนเป็น segment อย่างงี้ไง
มันเหมือนอันเนี้ยคือไม่จริงแล้ว อันเนี้ยคือเขาเหมือนแบบ อยากจะดีไซน์อย่างเงี้ย เราก็คือหาอะไรมาเสียบอะ
อะไรอ่ะ เออเขาพูดอย่างนี้
หอยกูยังเหมือนกว่าอีกอะ
อาร์ติโชกมึงเหมือนกว่า พูดเลย ยายคะในนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ
ก็มีหลายอย่างมึง ก็มีโชว์ มีอะไร แล้วก็มีร้านอาหารอันนึงชื่อเบนาลอง ซึ่งสวยสวยงาม
เบญจรงค์หรือเปล่า
<laughs> คล้ายๆเบญจรงค์
ชื่อไทยจังเลยอ่ะ
เออ
จะเป็นก็จะแบบดินเนอร์เก๋
ก็คือ 3คอร์สแบบ200อะไรอย่าง ซึ่งแบบเราก็ไม่ควรเราควรไปกินชาติไทย15 บาทก็พอแล้วก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรพวกเนี้ยโอเค
ๆโดนใจกว่า
เออโดนใจ
ใช่
โอเค
กว่าละ
สติตอนมันคู่ควรกับเรา
เออ ใช่มันมาใช่ใช่มันเหมาะกับฐานะของคนของเราเนาะเออ
เหมาะกับฐานะ
เลิกตี 4อ่ะมากินตี 5ก็ยังเปิด
เฮ้ยเท่ว่ะ
จริงเหรอ
เออ
กินแพนเค้กตอนตี 5
แพนเค้กเนี่ยนะ
แพมึงใหญ่มาก ใหญ่แบบเท่าหน้ากูอะแล้วให้สามอันเนี้ย
แล้วมีคนมากินปะ
มีเยอะเยอะ
ตอนตี 5นะนะ
จริงมันเปิด 24 ชั่วโมง
ถ้าเท่าหน้าแกแปลว่ามันไม่ใหญ่เว้ย
ใหญ่อยู่
เน่
เออ
แต่ถ้าเท่าหน้ากูเนี่ย
<laughs> หน้ามึงเล็ก
<laughs> อันนี้คือแบบ extra
อาทิตย์เนี้ยเป็นอาทิตย์ที่แดดเริ่มออกใช่ไหมแล้วใกล้ๆจะสปริงแล้ว
อ่ะ
คน Sydney ก็จะ เหมือนคืนชีพนิดนึง
เฮ้ยอยู่ๆก็
นึกออกวะคือเหมือนแบบ
เอาอีกแล้วคนถอดเสื้อเฮ้ยเฮียทำไมเนี่ย
แน่นแน่นมากเลยอ่ะ
ที่นี่คนเขาถอดเสื้อกันเป็นประจำเหรอวะ
แน่นมากจริงเป็นประจำ
กูงงเลยอ่ะกูมา
ไปแถวบ้าน
ไม่หรือว่าอากาศร้อนแล้วไง
ทำไมแต่ว่าต้องถอดเสื้อกันวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ
มึงอยู่แถวบ้านกูไม่ได้นะ เพราะมันไม่ค่อยมีใครใส่เสื้อแล้วใส่รองเท้า
หรอเต็มวิวเลยเหรอ
เออ
เนี่ยกูต้องไปกับแบนดี้นี่ไงบอกแล้ว
เนี่ย มึงต้องไปแล้วไปหาแบบเดินเดินแถวนั้นไปเจอผู้ชายวิ่งแก้ผ้าสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ น่าดิ เอาแบบ
แล้วก็เริ่มบทสนทนากับเขาซะ
คือคำว่าควรเอาแต่มันคือใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่ากูจะหาได้ง่ายๆแบบว่า
แบบ
อ้าวแบบหาได้
ชูดแต่ว่า
เออ
ยังไม่รู้ how ตอนนี้จะทำยังไงดีให้แต่แถวนี้คือแพงสุดแล้วเหรอ
อ้าวพี่ตึก
กูว่าแพงสุดละแต่ต่อตารางเมตรอะกูว่าแพงสุดละ
อยู่ตรง harbor ดูดิ มึงอยู่ตรง harbor เลยนะเว้ย Double Bay อะไรพวกอย่างเงี้ยก็แพงมากเลยนะ
บาวครูซอะไรอย่างงี้หรอ
เออแพงมาก
ก็แพงแล้วมันไม่มีขายมึง เข้าใจป่ะเนี่ย อันซื้อขายเมื่อ11 ปีที่แล้ว
นี่11 ปีที่แล้วคือ 2 ล้าน
11 ที่แล้ว 25เออ
5
มันเขาไม่ซื้อไม่ขายกันนะมึง อันเนี้ย12 ปีที่แล้ว1.7 ล้านสองห้องนอน แต่ว่าเขาคือเขาไม่ขายกันมา11 ปีแล้วอะ
อพาร์ตเมนต์นะคะก็คือ
อ๋อเนี่ย
แพงเหลือแม่
9 ปีที่แล้ว
เขาเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวอยู่
9 ปีที่แล้ว
9 ปีที่แล้ว 3 ล้านสองห้องนอน เห็นปะ
ขยับมาแค่
อันนี้คือตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
โหแต่มันแบบ
แต่
อ๋อ
เห็นวิวแบบไม่ไหวเลยนะแต่3
มันสวยมาก ใช่
ล้านนะเมื่อกี่ปีนะ
แต่3 ล้านอันนี้4 ล้านสามห้องนอน อันนี้ก็เมื่อ9
อ่า
ปีที่แล้ว
ตอนนี้ก็คือแอบมา The Rock Market คิดว่าน่าจะใช่นะ มันเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมก็เลยมีตลาดจุกจิกน่ารัก ของก็คือน่ารักมากนะคะแต่ราคาก็คือตกใจนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเรานี่เราตลาดเราเดินจบแล้วใช่ปะ
ยังมันมีตลาดที่แบบเป็นยาวแบบไปทางนู้นเลยเว้ยแล้วยังไปไม่ถึง
นี่ยังไม่ใช่ถึงฝันเนาะ
เออยังไม่ใช่จุดที่เขาปิดถนนที่เป็นตลาด
นึกว่านี่คือถึงฝันแล้ว อันนี้ก็ปิดถนนอยู่นะ
ใช่ไหมเออไม่รู้
ตอนมีถนนที่
ใช่เพราะเราจะได้ไม่ต้อง
ตรงนี้มันปิดอยู่แล้ว
มากกว่านี้
เดินย้อนกลับไปเนาะ
ใช่
อ๋อโอเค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 
ไม่ย้อนเออใช่เราไม่ต้องเดินย้อน เราไม่เดินย้อน
อ๋อโอเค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  ชุดคือน่ารักแต่เมื่อกี้ชอบร้านเมื่อกี้มากคือ Design in Sydney แต่ผลิตที่ไหนไม่ได้บอก
จีน
เออ
เอ้ยจริงด้วยของเขียน
ของที่นี่เหรอ
เออมันเขียนว่า just made for you in Australia
Made for you เลยเหรอเฮ้ย อันนี้คือที่เขาจะมากินแบบ น้องไฮทีแล้วก็น้องสะโคนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออคือร้านก็คือน่ารักเห็นไหมเนี่ยวันนี้คือแบบมากับคุณยายก็คือมากับคุณน้ำลินก็คือเราจะได้ข้อมูลที่ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่แค่ฉันเนี่ยแหละไม่รู้อะไรอะไรนะอีกรอบสิ
หวานนะจริงๆเหล้ามะนาว
อันนี้เป็นความรู้ไงอะไรที่เป็นความรู้ก็คืออยากจะแบบอัดเก็บไว้
ก็คือ Lemoncello ใช่ไหมมันก็มีแหละของที่เป็นแบรนด์ที่แบบเป็น main ตลาดอะแต่อันนั้นน่ะเหมือนกับเขาเป็น
อืม
ไอ้ distillery ที่ทำเอง
อ่าฮะ
เป็นแบบ small small batch อะไรอย่างนี้เนาะเออก็กินแบบหลังข้าวมันก็จะแบบช่วยให้แบบว่า
อ่า
clean the palate เออ
รู้สึก fresh นิดนึง หลังกินข้าว
มันแบบมันเป็นแบบเหล้ามะนาวอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะแบบสดชื่นมึงไม่ได้มีความรอ
<laughs> เขาไม่รอเราแล้วอะปล่อยใจฝันแล้วตอนเนี้ย ก็คือสองคนนั้นน่าจะใจไปถึงเกสรแล้วล่ะฉันว่า
เออคิดว่า
ถ้าวันนี้เกสรปิดนี่ร้องไห้นะบอกเลยนะ
ไม่เป็นหรอกวันอาทิตย์
ประเด็นตอนนี้ที่เมลเบิร์นที่มันต่อแถวทุกร้านเลยอะเพราะทุกๆร้านต้องต่อแถว ก็เลยเกิดคำถามว่าทำไมเราต้องต่อแถวกันทุกร้านขนาดนั้นวะ แล้วเพื่อนที่ไปจาก Sydney ก็บอกว่า ทำไมต้องต่อแถวทุกร้านเลยอะ
วันนี้ที่คราวที่แล้วเราก็เดินขึ้นไปใช่ไหม
เราเดินเข้าไปบนไหน
สะพานไงที่เราพาแม่ขึ้นไปใช่ใช่
เราเดินเข้าไปบนสะพานเนาะ <laughs> ความทรงจำฉันไปไหนหมดอะ
เราเดินไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ออกลงมาใช่
ถอดใจเหรอ ความทรงจำ
มันไกลมากอย่าหาทำ
เพราะว่าเพราะคราวที่แล้วเรามาพักแถวนี้ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ดีมากเลยอ่ะใต้สะพานเงี้ยเหรอนี่คือพอปกติเขาก็มานั่งเล่นกันได้แม้วันไม่มีตลาดถูกปะ เก๋อะแต่ปกติร้านรวงพวกนี้ไม่มีถูกปะวันธรรมดา อ๋อ สวย ร้านสองนะคะเกสรค่ะ
เอาเหรอเดี๋ยวก่อนนะเมลเบิร์น
เนี่ย เมนูแบบ
เป็นเมืองยังไงนะ
เมลเบิร์นเมลเบิร์นเป็นเมืองยังไงสงสัยปะ
ต้องไปละตอนนี้กูต้องไปละ
ก็ถึงบอกว่าไม่
งงมากนะ
อายเลยไม่อยากให้ไปอ่ะพูดตรง
ไม่มีร้านที่แบบมีเมนูแบบอย่างเงี้ย
งงมากแล้วตอนเนี้ย
ๆเนี่ยอันนี้มีเมนูแบบลามิเนตสวยงาม
น้อยน้อย
ไม่แต่ได้ยินว่าตอนนี้มันมีร้านอาหารไทยไปเปิดที่เมลเบิร์นแล้วก็อร่อยมาก
มีก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าแบบความไทยที่นี่มันน่าจะปังกว่า
อ๋อมันก็เยอะกว่าไง
อันนี้คือเดา ร้านเกสรคือเติมข้าวฟรีด้วยนะเป็นแบบเป็นการเติมแบบ กินไปเลยจุกๆแม่ตอนแรกก็คือผู้หญิงสี่คนคิดว่าแบบเราจะไม่เติมข้าว
ใครใครกูไม่เคยพูด
เอาเราไม่ได้พูดหรอ
ไม่ได้พูด
เราไม่พูดหรอ แต่พอกินเข้าไปก็คือช็อก ทุกอย่างคือแบบ love จริง love ตั้งแต่ใบเหลียงผัดสตอคือปังไม่ไหวแล้วดูสภาพ แกงใบชะพูก็คือมีกลิ่นแบบเครื่องแกงดีมากและทีเด็ดก็คือยำไม่ผิดหวังจริง
ของอะไรเงี้ยที่คนเขาต้องมาซื้อของฝากถูกๆของ Sydney อย่างเงี้ย
Sydney แล้วกูต้องซื้อไหมของฝาก
เออ
Sydney
ของฝาก Sydney
มีของฝาก Sydney อะไรที่น่าซื้อไหมคะ
ของฝาก Sydney
แกงไตปลาเป็นของฝาก Sydney หรือไม่
อันนั้นไงอะไรนะกล้วยบวชชี
กล้วยบวชชีเป็นของฝาก Sydney หรือไม่
เออใช่แล้วก็จะมีร้านอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ยเป็น shopping center
อ๋อก็คืออันนี้อยู่ใน area ของไชน่าทาวน์อันเนี้ย
ใช่ใช่
เราเดินใช่ไหมแล้วเราก็ไปผ่าตรงไทย
อ๋อ
ใช่
ทาวน์เจริญชัยแล้วก็กลับรถ
จริงๆแล้วไทยทาวน์กับไชน่าทาวน์คือใกล้กัน
ใกล้กันใกล้กัน
เออไปไหนไม่ถูกก็ให้กลับมาที่ George Street
เส้น แทรมเส้นแทรม
คือดังนั้นถ้าเราเกาะ George Street ได้ปุ๊บเราก็จะเป็นคนที่อยู่ในเมืองแล้ว
อยู่ในไทยทาวน์แล้วกัน
เอาเหรอ
<laughs> เรียกว่าเมืองเหรอ
เรามันไม่ทางเราข้ามได้เหรอ
ได้สิ
อ๋อเมื่อกี้เราขึ้นป้ายนี้มาถูกไหม
ใช่
เวอร์ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ คือยังไงมีกะเพราแดงสดด้วยนะคะ อุ้ยบ้านมะขาม อุ้ยนี่แบบมันแบบเข้าใจหลักมากอะคือไม่ต้องซื้อเต็มหัวก็ได้
รู้เรื่องนะ นั่นไงไอ้หนังเรื่องที่บอกอ่ะว่าซื้อไปกินที่บ้านได้
เห็นกูประทับใจมาก เห็นปะกูถึงบอกว่าคนแบบนี้ คนจะรู้จักไว้ด้วยอยากให้ได้รู้จักกันไว้นางฟ้าทั้งหลาย นี่เรากำลังจะขึ้นสะพานอะไรนะอีกรอบสิ
นี่คือสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์
นะคะ
อันนี้คือ ที่เขามาปีนกันนะเหรอ
ปีนข้างบนไง